มองว่านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำนะครับสามารถที่จะมีโอกาสนะครับถ้าเกิดมีแรงซื้อเข้ามามีโอกาสทดสอบที่บริเวณเส้นเหลืองแนวนี้ได้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับพ่อเทพเมาส์มอยซอยทองคำนะครับประจำวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับกราฟทองรายสัปดาห์อยู่นะครับตอนนี้นั้นรายสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะได้ปิดชน แนวต้านบริเวณนี้เห็นไหมครับ วงกลมสีฟ้านะครับซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำนะครับก็ได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณที่ 1,802 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับและก็ปิดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดไม่ผ่านนะครับได้ชนบริเวณเส้นขาวนี้นะฮะประจวบกับได้ชนบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ชนพอดีเป๊ะเส้นขาวและเส้นฟ้านะครับมองว่านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำนะครับสามารถที่จะมีโอกาสนะครับถ้าเกิดมีแรงซื้อเข้ามามีโอกาสทดสอบที่บริเวณเส้นเหลืองแนวนี้ได้นะครับเห็นไหมครับเป็นแนว ต้านอีกแนวหนึ่งที่สำคัญในรายสัปดาห์นะครับ ขอวงให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ มองว่าทองคำสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสอย่างยิ่งนะครับที่จะไปทดสอบบริเวณเส้นเหลืองบริเวณนี้นะฮะบริเวณเส้นเหลืองบริเวณนี้นะครับอยู่ที่นะครับ 1,855 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับเห็นนะฮะบริเวณเส้นเหลืองบริเวณนี้นะครับมองว่าสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะมาทดสอบที่บริเวณ 1,855 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ เรามาดูทองคำในราย day กันบ้างนะครับตอนนี้ทองคำนะครับได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวเส้นสีแดง บริเวณนี้นะฮะเห็นไหมครับ นะครับ บริเวณเส้นแนวสีแดงบริเวณ นี้นะครับ ซึ่ง บริเวณนี้นั้นเป็นแนวต้านสำคัญของราย day นะครับ 2 3 ตอนนี้กำลังชนแนวต้านสำคัญในราย day อยู่นะครับ มองว่า ถ้าเกิดทองคำสามารถผ่านบริเวณแนวนี้ไปได้นะฮะ เป้าถัดไปของทองคำ ก็จะ สามารถ ผ่านไปถึงบริเวณแนวเส้นสีขาวบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,855 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับบริเวณนี้นะฮะ เห็นนะครับ บริเวณเส้นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะทำสีให้ดูนะฮะ ใช่ครับ บริเวณนี้ครับ เห็นไหมฮะ สีเหลืองบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณนะครับ 1,855 เหรียญถึง 1,860 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณนี้นะครับ บริเวณเส้นเหลืองด้านบนนี้นะครับ ทองคำถ้าเกิดผ่านแนวต้านบริเวณตรงนี้ไปได้ ก็จะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,860 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะครับ เรามาดูแนวต้านสั้นๆในราย day กันบ้างนะครับ เห็นไหมฮะบริเวณแท่งเทียน 3 ถึง 6 แท่งบริเวณนี้นะครับ ดูเหมือนว่าแนวต้านระยะสั้นในราย day นั้น ทองคำได้ผ่านขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ และดูเหมือนว่าจะสามารถทำลาย Divergence ที่ RSI บริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ จากวันก่อนเรามองว่าเป็น bearish divergence แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะสามารถทำลาย divergence บริเวณนี้ได้นะครับ RSI จะยกฐานสูงขึ้นนะครับ ส่วน MACD นะครับ Histogram และก็ Signal Line ก็ได้ผ่านเส้นศูนย์มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งสัญญาณเป็น bullish เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสัปดาห์หน้าไม่ยากเลยครับ ที่ทองคำจะมีโอกาสไปทดสอบที่บริเวณ 1,855 เหรียญ 1,860 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ